โอเคครับผม คลิปนี้นะครับทุกคนผมก็อยู่ใน WarZ Server ห้าจี นะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดกล่องมังกร วี สาม นะครับทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับทุกคนซึ่งมันก็คือกล่องนี้นะก็เห็นไหมครับว่าราคาเติมเนี่ย หนึ่งพัน บาทได้สองกล่องพอแล้วคือผมจะลองเปิดแบบว่าจำลองคือเติม ห้าหมื่น บาทเนี่ยจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องว่าผมเนี่ยจะได้อะไรบ้างเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยลองเปิดไปใช่ไหมต้นคลิปแค่ไม่กี่กล่องเกลือชิบหายเกลือยับผมเลยคิดว่าเฮ้ยมันดวงไม่ดีคลิปที่แล้วเออเดี๋ยวคนดูเห็นว่าเฮ้ยโห rate กล่องไม่น่าเปิดเลยอ่ะวันนี้จะมาล้างตาเปิดให้ใหม่เพราะสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกล่องเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาได้ทำการอัปเดตระบบนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าเปิดกล่องห้าร้อยใหม่เวลาเปิดเท่ๆแก้หลุดของจะรีทุกๆสองนาทีเห็นไหมครับทุกคนก็ระบบกล่องแก้ใหม่แล้วด้วยก็แบบว่าโอเคจะมาลองเปิดให้ดูนะครับว่าดวงใหม่ๆ rate ใหม่เนี่ยเออหลังเขาแก้ไขแล้วเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นไงใช่ไหมเออมาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับพอในคลิปนี้ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามใครกดมาให้อยู่แล้วก็กราบขอบพระคุณมากๆครับทุกคนโอเคไม่รอช้านะครับใครสนใจเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ WarZ ห้าจี ก็ลิงก์กลุ่มผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับเข้ามาโหลดมาเล่นมาดูได้เลยโอเคอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนที่ผมจะบอกกิจกรรมฟาร์มนะครับที่เคยพูดไปแล้วคลิปที่แล้วนะฮะเผื่อคนอยากจะไม่เห็นนะทุกคนก็คือกิจกรรมนี้นะครับเจ็ดวันเจ็ดคืนเริ่มแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดตอนเนี้ยวันที่สิบสองแล้วเอาตรงเลยว่าเหลืออีกห้าวันคนอาจจะไม่รู้แต่เพิ่งมาเห็นว่าเฮ้ยโหพี่จะทันหรือเปล่าเอาตรงนะครับเราคิดในแง่นี้ถ้าวันที่เราไม่ว่างฟาร์มคนอื่นก็ไม่ว่างฟาร์มเหมือนกันลองขยันขยันฟาร์มดูนะครับเผื่อจะฟลุกติดที่หนึ่งที่สองหรือไม่ก็ติด top สิบก็ได้รางวัลเหมือนกันนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าลองมาดูนะครับเพราะว่ายังไงเราฟาร์มเนี่ยถ้าเราติด top อันดับต่ำๆหรือไม่ติด top เนี่ยคิดได้ง่ายดีเราก็ได้ของจากการฟาร์มบอสใช่ไหมล่ะเราก็ลุ้นได้คงได้ของอีกเออไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องเสียดายนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเปิดเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับกล่องนะฮะว่าจะได้อะไรแล้วก็อย่างหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่ผมว่าแบบเออจะทำความดีหน่อยเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นโควต้าผมดีมากเลยเล่นคลิปไปแล้วนี่แทบไม่แตกเลยแตกอยู่เซตเดียวคือเซตบวกอาอะไรวะเมื่อกี้คิดอยู่ในหัวบวกหกเออคลิปไปแล้วเซตบวกหกแตกไปเซตเดียวพอในคลิปนี้ผมว่าเปิดกล่องเสร็จเนี่ยผมจะสุ่มเอาเซตหกบวกหกเนี่ยเอาไปแจกให้ผู้เล่นเซิร์ฟฟาร์ม no PVP สักคนหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเออดูดิว่าคนที่มาฟาร์มจริงๆอ่ะเขาจะแบบเออเป็นผู้เล่นใหม่นะจะแจกผู้เล่นใหม่แล้วกันทุกคนเพราะว่าถ้าคนเก่าๆเนี่ยก็อย่าน้อยใจไปเพราะว่าโควต้าแค่เซตเดียวนะครับทุกคนจะมาแจกครั้งนี้แล้วกันผมไม่อยากแจกเยอะหรอกจริงๆคือแจกเยอะได้แต่เกรงใจเพราะว่าราคาของเนี่ยไม่ทุกคนให้ดูราคาของก่อนราคาของเซตผมไปส่องมาอันนี้คือเมื่อหกวันที่แล้วนะเซตบวกหกเซตละร้อยหกสิบตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าเซตละกี่บาทแต่อาจจะมีถึงสักห้าสิบหรืออาจจะบวกบวกแพงกว่านี้นะครับทุกคนโอเคไม่รอช้า
อ่าแล้วบอกหกครับ
อ่ะเฮ้ยนี่ เท่าเท่าไหร่ครับพี่
ขายอะไรอ่ะ
รับรับเท่าไหร่ครับลองราคาดูก่อน
มีมีอะไรบ้างมีหกหกเจ็ดขายเหรอ
มีแค่บวกหกครับ
มีแค่หกเหรอ
ครับ
สามห้าเลย
สามห้าโอเคสามห้า อ๋อเดี๋ยวขอไว้ก่อนครับ สามห้าสี่สิบทั้งนั้นอะ
อ่ะ
ว่าราคานี้ <laughs> ลองถามเช็คราคาโอเคตอนนี้ราคาลงลงมาเหลือสามห้าสี่สิบประมาณนี้นะครับทุกคน
ขอมีดเหรอ
โคตรเทียเลย ตอนนี้ผมขอจัดกล่องนะทุกคนแป๊บนึงนะ โอ้โหปุ่ม
มีนี่ด้วยปะล่ะ นี่ก็สี่สิบอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรครับ ขอโทษนะคนเดินเซิร์ฟถ้าดูคลิปอยู่พี่ไม่ได้กวนตีนพี่อยากรู้ราคาก็เซ็ตละประมาณสามสิบสี่สิบงั้นผมก็เฮ้ยงั้นแจกได้สองสามคนโอเคถ้าโควต้าแจกได้สี่เซตสามคนสี่คนนะครับทุกคนเดี๋ยวดูว่าเออจะมีผู้เล่นใหม่ที่แบบน่าสนใจแบบมาฟาร์มจริงๆกี่คนแต่จริงคนจะบอกโหพี่ผมไม่ได้ผู้เล่นใหม่แต่ผมแบบมาเล่นนานแล้วแต่ผมขยันฟาร์มอยู่ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเออในเซิร์ฟเนี่ยปะเอิญเจอใครบ้างนะครับในเซิร์ฟ no no PVP จะว่าไปเซิร์ฟนี้มีฟาร์ม no PVP ใช่ไหม <laughs> เพราะกูต้องพกไปสามเซตไงอ่ะทุกคนประเดิมทุกคนเปิดเลยครับทุกคนห้ากล่องไม่เราช้า นี่อันนี้แบบไม่ skip นะครับ ซึ่งผมจะคิด rate เฉพาะโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่ผมได้ โอเคหลุดมาชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งผมจะรับของที่ผมได้คือเฉพาะบวกเจ็ดกับบวกอาเซตตัวละคร S นะครับทุกคนว่า rate ออกของผมกี่เปอร์เซ็นต์คำว่าเป็น rate ในการออกของผมนะไม่ใช่ rate ของกล่องนะครับ rate ดวงของผมโอเคเราจะนับเฉพาะบวกเจ็ดกับไอปืนตัวละครนะครับทุกคนมาอันนี้ลองเปิด skip ป่ะเนี้ยใช่ไหมอันนี้คือ skip ไม่ดูใช่ไหม โอเคเฮ้ยวันนี้ไหมผมบอกแล้วครั้งที่แล้วกล่อง bug ไงเขายังไม่ได้แก้พอวันนี้แก้มาปุ๊บได้ของดีใช่ไหมเฮียเก็บไว้เถอะเฮ้ยดวงดีบอกแล้วนะครับอืมครั้งที่แล้วกล่องมัน bug เห็นเขาบอกอยู่ว่าเขาแก้อะไรบ้างนะเมื่อกี้เขาบอกเห็นไหมแก้หลุดแก้ของจะรีทุกสองนาทีเห็นไหมเออเพราะมัน bug bug หรือเปล่าของเลยออกไม่ดีเห็นไหมดูวันเนี้ยมีบวกเจ็ดมาให้เห็นเกือบทุกล็อตนะครับทุกๆห้ากล่องคิดไปแล้วรู้สึกว่าเปิดกี่กล่องวะหกหรือสิบวะบวกเจ็ดมาแค่สองชิ้นป่ะเกลือชิบหายไปบอกเลยว่าเนี่ยคือโหใครเปิดวันนั้นคือเกลือน่าสงสารนะครับแย่เลยกูก็เหมือนกันแต่คลิปที่แล้วคือผมเป็นของ support ไงไม่เติมเองคนเติมเองร้องไห้แย่เลยดูดิเห็นไหมวันนี้ rate ดีขึ้นเยอะอะลองแบบไม่ skip บ้างนะครับ อันนี้คือผมเปิดมาทีละห้าเนี่ยยังไม่มีรอบไหนบวกเจ็ดไม่ออกเลยนะครับมีออกทุกรอบเห็นไหม ออกขั้นต่ำคือหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองเลยว่ะเออไอ้เหี้ยหรือเป็นเพราะการแบบว่าระบบเปิดหมู่วะพอเปิดหมู่บูชาแล้วมันดีขึ้นอ่ะไอ้เหี้ยดีเกินมางั้นผม skip ไปแล้วกันนะครับรู้สึกว่าเปิดหมู่แล้วมันดีขึ้นอ่ะ ไว้ปุ๊บไม่ออกปั๊บเลยเมื่อกี้บอกว่านะเปิดมาทีละห้ายังไม่มีรอบไหนที่ไม่ออกบวกเจ็ดเลยเมื่อกี้ไงไอสัตว์รอบแรกเลย อ่ะอันนี้ยังออกอยู่เอ้ยหรือว่าถ้าไม่ skip มันจะของดีกว่าวะอ่ะถือว่ามันไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ดวงแหละแต่คือจะลองให้ดูว่าทดลองสูตรดูว่าเออผมกดไม่ skip เนี่ยมันจะมีโอกาสหรือเปล่านะครับทุกคน ขอรู้เรื่องหน่อยวะ มาลองมา skip ดูเออเฮียถ้ามันเสียเวลาแค่ไม่กี่วิแล้วเราได้ของดีขึ้นเนี่ยมันก็ควรไหมล่ะเห็นไหมพี่มารัวๆเลยโบเกต เฮีย หรือดวงกูดี คลิปที่แล้วนี่อย่างที่บอกว่าเปิดไปนี่สิบกว่ากล่องหรือหกกล่องยังไม่ได้แต่ได้แค่สองชิ้นนะครับมาอันนี้ลอง skip ดูปึ๊บ ก็ยังมา ไปต่อไปต่อ skip skip ตึ๊บ ตอนนี้สองรอบละ เปิด skip สองรอบที่แบบว่าไม่ออกก็คือสิบกล่องละที่แบบเปิด skip แล้วไม่ออก แต่ปืนไม่ได้ป่ะปืนไอ้เหี้ยอ่ะเรามา skip ดิ ผมไม่ skip ดีสุดแล้วตอนเนี้ย เหี้ยก็คือไม่ skip บวกเจ็ดออกทุกรอบเลย มีเห็นเห็นไหมเนี่ยมันติดไปนูมาตลอดเลยทุกคนดูดิได้หัวมานึง มันไม่ทิ้งลายเว้ยมันไม่ทิ้งเพื่อนเว้ย เฮ้ย มันติดไปนวมเอาเอาเรื่องแล้วเนี่ยทำมาเล่นไป คือไม่ติดไปนวมตลอดเลยนะครับไปต่อนะไม่ skip เฮ้ยแล้วเผลอ skip ไปหลายรอบจะ
มีไหมคะมีบวกหกขาย
แค่ฐานบักอ่ะมาละโอเคกูไม่เกี่ยวอยู่ที่ดวงละ
ดีจ้ะ
แต่มันมันจริงๆผมถ้าผมแจกคนที่มันอยากซื้อก็ถือว่าดีเหมือนกันเพราะว่ามันรักเซิร์ฟแค่ไหนมันลงทุนซื้อเองอ่ะถ้าผมแจก คนคนไหนเอาบอกหกครับ
ผมแบบนะคะอะไร
ขาดชิ้นไหนบ้างครับ
ไอ้นะคะ
ขาดหัวตัวหรือปืนครับ
ไม่ขาดเลยครับไม่ได้เอาเสร็จครับเอาครบเสร็จอะ
ผมผมมีแค่อันเนี้ยเอาไปเลย
ใช่เหรอ ขอบคุณครับ
แหมนี่คืออุ้ยบวกเจ็ดสองอันให้ทำความดีแล้วได้ของใช่ไหม ก็อย่างที่บอกว่าเออจริงๆก็คือถ้าแจกคนที่มาหารับซื้อของเนี่ยผมว่ามันก็รู้สึกว่าดีกว่าให้สายฟรีบางคนนะเพราะว่าสายฟรีบางคนเนี่ยอาจจะมาเล่นชั่วคราวใช่ไหมเออหรือว่าผมไปคัดแจกเซิร์ฟฟาร์มเนี่ยผมแจกเฉพาะสายฟรีคนสายฟาร์มที่แบบว่าฟาร์มแล้วแบบว่าเฮ้ยดูทรงแล้วอยากหาของจริงไหมที่แบบว่าดูทรงเล่นยาวเล่นประจำเออใช่ไหม อุ้ยสองชิ้นรัวๆ เพราะอย่างที่บอกว่าคนที่เขารับซื้อเนี่ยเขาเอาทุนตัวเองนะเวลาเขารักเซิร์ฟจริงไม่จริงก็คือเอาตังค์ตัวเองซื้ออ่ะใช่ไหมเออกูคัดแจกแต่คนอย่างนี้ดีกว่ามั้งทั้งนั้นอ่ะเออเดี๋ยวไปดูเซิร์ฟฟาร์มก่อน แต่คุณบอกโอ้งั้นผู้เล่นใหม่ก็ไม่ลุ้นดิเออเฮียกูต้องแจกทุกคนแหละทั้งนั้นเออแจกทั้งเซิร์ฟเลยแม่งจบๆเฮีย คิดเองเองผมอะผมเป็นคนชอบคิดมากชอบคิดแบบเออกูอะชอบเห็นใจอะคิดคิดเกรงใจอะไรเงี้ยทุกคน นะครับแม่งเฮ้ยแต่กูเปิดบวกเจ็ดมาปืนไม่ออกเลยอะหรือไม่มีปืนวะ กูดูอีกทีดิปืนมีไหมปืน มีนี่ ไอ้เฮีย กูแต่หัวตัวออกบ่อยมาก ทีละสองตอนนี้ที่ผมรับได้นะรู้สึกจะมีสามรอบนะที่แบบว่าเปิดทีละห้าแล้วไม่ออกบวกเจ็ดมามีแค่สามรอบที่เหลือติดไปนวมมาไม่หนึ่งก็สองไม่หนึ่งก็สองนะครับ อ่ะรอบที่สามละรอบที่สี่ละอ่ะสี่รอบละตอนนี้สี่รอบละที่เปิดไปก็คือยี่สิบกล่อง ที่เปิดทีละห้าแล้วไม่ออกนะครับ ปึ๊บ ปืนกูมาแล้วไอ้สัตว์เฮีย เริ่มยากแล้วไอ้เฮีย จากเกณฑ์จิบหายแม่งปืนกูมาแล้วนะครับปืน ผมไม่น่าพลาดเพราะว่าเออหรือ เออหรือกูเผลอเก็บไปปะวะ ถ้ามันทุกคนถ้าผมเผลอเก็บก็บอกผมด้วยกันนะว่าผมเผลอเก็บเจ็ดปีแต่รู้สึกว่าผมไม่น่าจะเผลอเก็บนะรู้สึกว่าน่าจะเป็นปืนที่ผมใช้คลิปไปแล้วปะส่วนเนี้ยมัน stack กันไว้น่าจะเป็นของที่เขา add ไว้แล้วผมไม่ใช้นะครับทุกคนโอเคไปกันต่อสิบสุดท้าย skip หนึ่ง เกลือ แล้วก็ skip สองสุดท้ายนะครับปั๊บ ปึ๊บ เฮียตัวละครไม่ออกเลย เกินไปหัวหน้านะครับหัวหน้า เกินไป แม่งตาลายบางทีสีมันแดงๆคล้ายๆกันอะ ถ้าเผื่อเก็บชิ้นไหนไปก็ขออภัยนะทุกคนมาลองมาคำนวณเปอร์เซ็นต์ในการออกดีกว่าอ่ะหัวกับตัวผมนับรวมมาเลยแล้วกันส่วนปืนเนี่ยมันยากค่อยนับแยกอ่ะถ้าลองเอารวมก่อนรวมทั้งหมดก่อนรวมรวมทั้งหมดกันนะครับรวมทั้งหมดก็คือมีทั้งหมดอ่ากี่ชิ้นวะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง อ่ะทุกคน ยี่สิบสองชิ้นนะครับ ก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอกาสออกบวกเจ็ดประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน แต่ถ้าแยกออกมาแค่ปืนอย่างเดียว โอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมนะ ดวงผมโคตรเกลือเลย แล้วหัวตัวก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ก็ถือว่าหัวตัวออกง่ายอยู่แต่ปืนนี่ ยากชิบหายทุกคนเริ่มยากแล้วไอ้เหี้ยทุกคนมา เดี๋ยวขออนุญาตทุกคน เราไปหาคัดของแจกคนกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะแจกใครดีบวกหก เพราะวันนี้อย่างที่บอกว่าเรามา tie-in ไม่ใช่หรอกคลิปนี้มา tie-in กิจกรรมฟาร์มเผื่อคนที่ยังไม่รู้แล้วอาจจะโอ้โหท้อป่ะพี่ อย่างที่บอก ถ้าเราไม่มีเวลาฟาร์ม คิดได้ง่ายดี คนอื่นมันก็ ไม่มีเวลาฟาร์มเหมือนกัน นอกจากไม่ใช่ลูกคุณหนูแล้วแม่งฟาร์มทั้งวันไม่ต้องไม่ต้องทำงานอ่ะก็ให้มันไปเถอะ หรือว่าเป็น ซี อี โอ มาฟาร์มอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามันว่างขนาดนั้นอ่ะก็ก็ให้ของไปเถอะที่หนึ่งอ่ะนะ แล้วก็ top สิบพอ เชื่อผมอย่าไปท้อ ผมฟาร์มไว้เถอะ อย่างที่บอกว่าถ้าดวงดีๆได้ของ drop จากบอสมาดีๆมันก็กำไรชีวิตไหมล่ะ เออคิดงี้นะครับ แล้วเซิร์ฟนี้ต้องอย่าลืมเลยน้ำวิ่งไอ้เหี้ยคลิปที่แล้วกูลืมเกือบตุยสัตว์แม่ง มาทุกคนไปเซิร์ฟฟาร์มกันดีกว่า
ฮัลโหลครับมีใครมีบวกหกขายไหมครับ
มาอีกแล้วคิดได้มาอีกแล้ว
พี่มีบวกหกขายไหม
ไม่มีน้องไม่มีแล้วไม่มีแล้วน้องพี่แจกไปแล้ว
มีบวกหกขายไหมครับ
ไม่มีครับน้องไม่มีครับเฮ้ยไม่มีเฮ้ยกูไม่พูดก็ไม่มีว่ะแม่ง เหี้ย เซาซี สู้คนเมื่อกี้ไม่ได้คนเมื่อกี้แม่งแบบเออทีเดียวไม่มีก็คือจบ ก็เลยให้ไปเลยไอ้ไอ้หนุ่มเมื่อกี้เนี่ยใช้แอปเป็นเสียงด้วย ใช้แอปให้เป็นชิปมังแอปเด็กมาทุกคนขออนุญาตซื้อยาแล้วก็เดี๋ยวไปลุยแจกของดีกว่าแจกของก่อนแล้วค่อยไปบวกท้ายคลิป วันนี้มีโควต้าแจกสามเซตนะตอนนี้เซตละสี่สิบใช่ไหมไม่รู้มันกดหรือเปล่าแต่ราคาประมาณนี้อย่างที่บอกมันหกวันแล้วถ้าวันแรกร้อยหกสิบบาทนั้นราคาไม่แปลกใจแต่ที่ผ่านมาหกเจ็ดวันละนะครับฟาร์มโน พี วี พี มีเปล่าเนี่ยฟาร์มบอส พี วี อี ไม่มีคนเลยยัดมา ฟาร์ม นี่ปะ ฟาร์ม no drop นี่เลยสามคนสามเซตหวานชาฟ อย่าให้เลยละกัน สามคนสามเซตแล้วกูไม่มีเดฟกูต้องวิ่งหาเนี่ย ช่า โอ้ my gosh อยู่ไหนไอ้หนุ่ม เอ็งอยู่ไหนอะเนี่ยผู้โชคดีสามคนสามคลิปวันนี้นะฮะเฮ้ยสามคนสามเซตนะครับบอกหก ไม่แต่ไม่ให้มีนะมีไม่ให้นะบอกก่อนมีไม่ให้นะขอก่อน จะจะเข้าไป ถ้าถ้าถ้าไม่รับตี้ผมขอออกเซิร์ฟแล้วก็ไปหาคนอื่นเลยนะขี้เกียจวิ่งหาไอ้ห่า ให้รับเซิร์ฟมันยากกับว่าไอ้รับรับรับตี้อ่ะ มัน โอ พี พี อยู่แล้วไง แม่งก็ลืมขอเดฟเขามาไงเพราะว่าที่ผมว่าอย่างที่บอกผมจะเล่นปกติต่อนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราเพิ่งแตกเซตเดียวเองโควต้าเราเยอะเผื่อคลิปที่แล้วที่ถ้าไม่ถ้าไม่ยืนวัดสุดก็ไม่แตกด้วย ตั้งใจวัดสุดอะ เพราะตัวละครโกงอยู่ตัวละครใหม่ไง แล้วก็เซตบวกหก เฮ้ย เฮียไม่รับตี้ไม่ให้นะ อ่าดูชื่อด้วยเพื่อนใครไม่รู้นะพลาดแล้วนะครับไม่รับตี้นะครับ รู้แหละว่าตั้งใจฟาร์มแต่คือเขาจะก็รับไปก็ไม่เสียหายหรือเปล่าเออคือมันเซิร์ฟ พี วี พี เว้ยน้อง โอ้โหแล้วเมืองซ้ายหรือขวาเนี่ย ถ้าเกิดมาเจอกูจะไม่ว่าเลยกูจะเดินไปให้ถึงที่ไปเสิร์ฟบริการถึงท่าเลยทุกคนแต่นี่คือมันไม่รับตี้อ่ะแล้วผมก็ไม่มีดีฟอ่ะ เพราะผมกะว่าจะเล่นปกติไงเลยไม่ขอดีฟมาเอาดีฟมาเดี๋ยวลำบากนะครับ มาทุกคน ไปที่เซิร์ฟอื่นกันต่อเลยละกันนะ บ้าเอ้ย คนอยากกระแจกกันที่อยากกระแจกแกคืออันนี้แจกแบบ Exclusive อะแบบถึงที่อะบริการถึงที่มันไม่เอาผิดเซิร์ฟป่ะกูเออผิดเซิร์ฟ นะครับ นี่ เมื่อกี้เซิร์ฟหนึ่งอ่ะไล่เลยแล้วก็สอง ไปครับ no drop no drop จะมา drop ของไม่ได้ถ้าถ้า drop ของไม่ได้นะผมจะคุยมันว่าเอ้ยมาเอาของเดี๋ยวไปให้ที่ safe zone ไปรอที่ safe zone แป๊บนึงอะไรอย่างงี้แล้วก็ออกไปห้องให้มันนะครับ หนาวชื่อ G A R W grow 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 เออช่างแม่งอ่านไม่ออกนะครับ ไปครับตอนนี้ ผู้โชคดีอาจเป็นคุณถ้าคุณรับตีเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยไม่รับกันวะ เฮ้ย จี ทู ดีวะเฮ้ย ดูชื่อดิ ชื่อกูไม่น่ารับเหรอไม่ชอบทรง จี ทู ชอบ ทู จี ชอบ ห้า จี เฮ้ยชื่อเซิร์ฟเฮีย เฮ้ย มา เอ เอฟ เค เซิร์ฟนี้เหรอหรือยังไง หรือว่ามันจบจะตายต้องโฟกัสกันก่อนหรือยังไงชื่อตายของก็ไม่ตกนะน้องมึงรู้ป่ะเนี่ย เฮ้ยสัตว์ ดูดิคนอยากแจกอะ แล้วมันมีคนอยากเอาไหมล่ะ รับตี้หน่อยครับ รับตี้หน่อยรับตี้หน่อยมันกูผมแย่งบอสมันฟาร์มมั้งผมว่านะ ถ้ามาอยู่เมืองนี้ก็คงจะเมืองขวานู่นน่ะ โอเคถ้ารอบหน้าเดี๋ยวผมวิ่งไปเมืองขวาแล้วกันโอเค ในเมื่อไม่รับตี้ กูก็จะไป เมืองนี้อ่ะลองลองผมลองดูหน่อยมันจะอยู่เมืองนี้ไหมอ่ะแต่ถ้าผมเจอผมไม่ให้ละ เออแต่ถ้าผมเอออันนี้ผมจะลองไปดูว่าถ้าผมดีที่เมืองนู้นน่ะแล้วผมจะเกิดที่เมืองนู้นหรือเปล่า ใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ในโซนเดียวกันนะโซนฟาร์มอะโซนฟาร์ม no พี พี อะ ลองดูนะครับเพราะเมื่อกี้ผมเกิดโซนเดิมเลยเดี๋ยวจะสุ่มก็ได้นะครับ มาดูกัน Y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  ถึงแล้วนะครับมาแต่กูเจอกูไม่ให้ด้วยมันไม่รับตี้นะ เฮ้ยหรือมัน เอ เอฟ เค จริงวะแต่ถ้าจะไม่ได้เสียงปืนไม่แปลกครับเพราะว่า ใช้ วี เอส เอส กันเยอะหรือเปล่า จะบอกนะว่า จะบอกนะว่าขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้นี่หาจ้ากันนะ โอ้ยกูออกเลยทุกคนผมออกดีกว่านะมา ดูก่อนถ้าสุดท้ายแล้วเข้าไปแล้วมันแบบว่าโอเคมันเกิดแถวๆนี้แต่ข้างบนก็โอเคหน่อยไม่ต้องเสียเวลาโดดนะครับ เพราะในคนนี้เราก็ไม่ได้ให้ของอยู่แล้วนะครับ มาทุกคน ไปครับทุกคนจังหวะนี้นะครับขออนุญาตไปอีกรอบนึงเซตสุดท้ายที่สามนะครับความหวังละไอ้หนุ่มพี่อยากแจกของอ่ะเองมารับของที นะ อุ้ยฝนจะตกฟ้าผ่าอุ้ยฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ใส่หมวกแก๊ปมานะกุ๊กกับ ผมเกิดโซนที่ผมต้องการแล้วปะ อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน มีของจะให้ครับ อ่ารับตี้คนนี้นะเห็นไหมอยู่โอ้โห เว้ยเมื่อกี้กูอยู่ฝั่งนู้น เมื่อกี้กูอยู่ฝั่งนู้นนะบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้นนะบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้อ่ะพี่อยากกินคะน้า แต่น้องอยากกินอย่างนี้อ่ะ เออยังกูไหวยังรู้พิกัดอ่ะ สัตว์รู้พิกัดจะจัดรับที่คนไหวอ่ะคนดีเนี่ยนี่ฉลาดนี่ฉลาดมีสมาธิเปิดเปิดใจ แต่คนอื่นอาจฉลาดเหมือนกันแหละไม่ได้ว่าโง่นะไอ้สองคนนั้นนะแต่คืออาจจะแบบระแวงเกินไงมึงระแวงเกินไงเซิร์ฟดู พี วี พี มึงรับไปไม่ได้เสียหายเลยวะ แม่งแบบก็ตั้งกว้างใหญ่โต มันถ้ามันว่างมาแย่งมึงฟาร์มบอสขนาดนั้นก็ปล่อยแม่งเถอะไอ้เหี้ย ก็ย้ายเซิร์ฟหนีก็ได้จบโอ้แม่ง map ต้องใหญ่ต้องโต เจ๊นี่ตรงคอมกูปะเนี่ย ผู้เล่นใหม่แจกบีได้แม่งด้วยเลยมาแถมไอ้สัตว์ มีของใช่ บอสแรงมาก บอสแรงมาก พี่พี่ฆ่าบอสที่พี่ผมจะฆ่าเสียง กูจะตายพี่ ออกมาได้ กูรีบเก็บเก็บ ฮัลโหลพี่พี่ได้ยินเสียงไมค์ผมไหมพี่ อ๋อผมไม่ได้ยินเสียงไมค์พี่อ่ะพี่ถ้าพี่เข้าใจผมพี่พี่กดย่อนะ พี่พี่ผมให้ผมผมผมให้พี่อ่ะบอกหกทั้งเซตเลยที่ผมใส่อยู่เนี่ยไปเจอเซฟบนตอนนี้เลยนะเดี๋ยวผมดิสเลย เซฟบนสุดนะ ผมรอถ้าพี่ไม่ไปภายในสองนาทีผมผมดิสออกนะเซฟบนสุด ดิสไว้ก่อนเดี๋ยวให้มาฟาร์มต่อ ผมดิสละ เซฟบนสุดเซฟบนสุดเดี๋ยวให้บอกหกความมีดทั้งเซต เซฟบนสุด safe zone talk and trade มา เจอผู้โชคดีแล้วให้แม่งครบเซตเลยสัตว์ เออแม่งลืมเปิดเสียงไมค์ห่าเอ้ยขออนุญาตเลย มันคงคิดว่ากูจะมาเกลียดว่าเฮ้ยแบบมันจะมาหลอกกูให้ไปปะวะ ไม่น่าทำหรอก ไม่เปิดไมค์ไม่ใช่ไม่ได้หนีมันไม่เปิดไมค์ ไอ้บ้า นี่ talk and trade นะครับเซฟบนสุด จะมาไหมดูดิ เมื่อกี้ตัวมันชื่ออะไรวะ อ่าเข้าคอมเข้าคอมเข้าคอมเลยกูไอ้หนุ่มนั่นยังอยู่ปะเนี่ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มชิบหายละเขาจะหากูเกลียดวะเนี่ย เฮ้ยหนุ่มหนุ่มเอ้ยรอแป๊บ กำลังลงเดี๋ยวพูดดินะเว้ย หนุ่มแต่อย่างว่ามัน drop ของให้ไม่ได้นะ drop ผมคิดว่า drop ไม่ได้ก็แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ drop ไม่ได้ก็จะไปเซฟบนแต่เนี่ยคือเข้ารุ่นเลย กำลังเข้ากำลังเข้า สิบคนอุ้ยอุ้ยมาจากไหนอะ ดูดิเมื่อกี้ตัวมันชื่อว่าอะไรลืมจำชื่อด้วย ผ่านละ พี่มันจะดิสหนีผมกลัวมันมาแล้วไม่เจอผมมันดิสหนีอ่ะ ถ้าถือว่าดวงเราคงไม่ได้ดวงมันซวยอะเนาะผิดที่พี่แหละน้องพี่เด้งอ่ะ มาละค้างนานเหลือเกิน นี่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 ให้จริงให้จริงไม่มีโม้ ให้จริงให้จริงโถโม้อะไรอ่ะ โถน้องพี่ให้จริง โชคดีน้องผู้โชคดีไปขอญาตไปลุยเลย ละกันเออตอนแรกกูจะหลอนที่อะไรไม่ได้ยินเสียงไมค์ยังคุยกับพ่อค้าอยู่เลยสรุปกูหลอนเอง ไอ้ห่า ขอบคุณครับยินดี ยินดีอย่าตีการเอากิจกรรมเปล่าของฟรีอุ้ยไอ้มินบอก ไอ้มินบอกแจกของ ไปน้องไอ้มินบอกแจกของ ย่า ไอ้มินบอกแจกของอะสักหน่อยวะไปทุกคนโนพีพีเดี๋ยวผมดูหน้ากลุ่มนี้มินโพสอะไรพอดีเนี่ยผมทำความดีเพิ่งเสร็จพอดีนะแจกของ ถือว่าแจกของโควต้าคลิปที่ผ่านมานะที่จะแตกแต่ไม่แตกหลุดบ่อยจังเฮ้ยน้องพูดอย่างนี้ได้วะกูก็หลุดเหมือนกันรอบนึงเมื่อกี้ <laughs> กูก็หลุดเหมือนกันรอบนึงซาด อย่าตีกันอย่าตีกันนะมันบอก ไม่ได้ดู FiveM เยอะนี่ตัดอ้อยแมนอะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าแต่เขากูก็ดูเยอะเหมือนกัน นี่มาหกสิบบาทราคาปกติแต่ว่าเมื่อกี้แม่งกด แม่งสามสิบห้าแม่งกด แม่งกดราคา แม่งกดราคาไอ้เหี้ย
ไอ้มึงหาตีเพิ่มนี้มึงหาตีเพิ่มนี้มึงดูตี้นี้ตอนนี้
มีหัวเจ็ด
หาเลยหาเลยเนี่ยมึงหาตี้เลย
มึงเป็นหัวตี้อ่ะหาดิ
กูขี้เกียจหา
รับบวกหกสองเซฟครับมารับบวกหกสองเซฟครับ
มีแต่คนมีตี้กันเนี่ย
เฮ้ยพี่มึงใช้บวกห้าเปล่าวะ ขายแรกปืนบวกเจ็ดครับ
โอ้ยตัดแท็กซี่ในพิบบี้เหี้ย
มึงจะหาตี้อย่างเดียวแล้ววันไหนมึงจะเก่งวะเฮ้ย
มีมีหัว
บอกห้าหาแลกตัวครับมีหัวบอกห้าหาแลกตัวครับคันตี้ไหมพี่เว้ย
หาแรก
อยากเห็นมึงตี้เล่นไหม
กูก็พิมพ์ขยับไปแล้ว
คันตี้ไหมพี่
เล่นคนเดียวไม่ไหวหรอกเห็นไหมขนาดไอ้ดำ
คันตี้ไหมพี่
ขนาดไอ้ดำยังหาเพื่อนอ่ะ
เรียกอะไรคันตี้ไหมพี่เว้ย
เฮ้ยกูก็พิมพ์มาอยู่แล้วเนี่ย
หารับไอ้เกอร์เกอร์มึงขึ้นไปทำอะไรข้างบนเกอร์
คันตี้ไหม
เกอร์มีสองเกอร์มีสองคน
คันตี้ไหมพี่
เกือบช็อกเกือบช็อก
อ่ารับ
ตี้แล้ว
เกอร์มึงขึ้นไปทำอะไรเกอร์
แม่ง
เป็นไรกูอยู่ข้างล่าง
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
เออมึงดูดิกูอยู่
ไอ้เกอร์ลงนี่ก่อนเกอร์ลงลง
ตี้ ตี้
ขอ
บอกกูตี้ตี้ใครตี้อีกไหมกูก็พิมพ์จนแบบคีย์บอร์ดกูจะพังได้ก็พังไปแล้วอ่ะ
มีเจ็ดขายไหม
แม่ง
มีเจ็ดขายไหม
ไม่มีก็มึงไปยิงมึงไปยิงเกอร์เกอร์มันเกอร์ลัก
แตก
โอ้ยพี่เกูยิงมึงดู
เฮ้ยทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ
ที่กูถือบวกสามให้
เฮ้ยทำไมกูยิงมันไม่เข้าอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เปิดมันเปิดมันเปิดเอฟเปิดเอฟ
ไปดิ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 เฮ้ยไปเกอร์นำทัพเว้ยเกอร์นำทัพ
ไออาร์อี
ใครประเดี๋ยววะใครประเดี๋ยววะ ไม่กูนะ
ไออาร์อี
ไม่แอดแอดบอกมันแจกของแอดบอกแจกของมันอย่ายิงอย่ายิงกันแอดบอกแจกของ
แจกไหนไหน
อย่ายิงกันดิเอ้ยโอ้โห
ไม่แตก
ไม่ยิงกันแต่กูยิงมึงแอดแจกบอกเจ็ดเนี่ย
ไหนวะไม่แจกเลย
เพื่อน
แจก
บนด้านบน
เอ้าดินไล่เหี้ย
ไหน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 
แอดบอกอย่ายิงกัน
ถ้าใครว่าไอ้กันเอา ตัวนี้ไม่รู้ได้ไหม
มามาออกไม้หมดตีตีออกไม้หมดไอ้ดำออกไอ้ดำออก
โอ้ย
ยิงกันหาพ่อมึง
ตีมาดิเฮียมันก็ตีมาดิมันก็ตีมาดิ
เลขไรสัตว์เลขไร
นี่อ่ะเลข
ตีกูมาละจะรอตี
ว่ามึงตีตั้งนานมึงไม่ตีไม่ฟัง
เจอที่กูรอซื้อดิเฮีย
ได้เวลาอ้วนหนูมาเสียง
เฮ้ยมันตั้งลงว่ะ
เดี๋ยวนี้อ้วนทำไรแกเขาหรอ
อ้วนแม่
อ้วนแม่มึง โคตรยับอะอ้วนแม่มึงอะ ไม่เรียกเขาน่ารักเลยครับอ้วนครับอ้วนไอ้เหี้ย
กูว่ากูทำไมกู
เดี๋ยวว่าคนเราคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยแต่ถ้ามันปากดีใส่ก่อนก็ควรด่ากันแหละ แต่ถ้าเขาไม่ด่าเราไปด่าเขาอย่าไปบูลลี่เว้ยเออไม่ดีเว้ยบูลลี่ได้แต่ผมก็คนติดบูลลี่ด้วยผมว่าแต่ชอบบูลลี่เฉพาะเพื่อนเว้ย ขำๆกันอะสนิทกันอะ แต่ถ้าอย่างผมนี่ผมผมเป็นคนผอมอะไม่อ้วนอะ ปกติอะเวลาโดนรีโดนด่าว่าอ้วนผมว่ามันตลกดีนะมันน่ารักดีนะ แต่แต่ละคนที่แบบว่าคนอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าไง คนที่แบบแต่อ้วนจริงอะค่ะจะรู้สึกไม่ดีด้วยนะใช่ไหม ถูกปะ เฮียเหมือนใครด่าว่ากูทรงเสพอะไอ้เฮียกูไม่ยอมเลยกูเสพจริงมึงพูดอย่างนี้ได้วะเย็ดแม่ ผมพูดเล่นผมพูดเล่นไม่ไม่เสพ มาขอเอาเป็นบวกสักหน่อยละกัน เมื่อกี้มัวแต่พูดนะครับมัวแต่แบบเออพูดถึงสาระไงมีสาระสาหร่ายเขาบ้างเมื่อกี้
มินอยู่ไหนวะไอ้มินมายังวะ
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าแล้วเล่นบวกเจ็ดปิดท้ายนะแต่อาจจะผมจะพยายามไม่ให้แตกนะแต่ถ้าแตกก็ถือว่าแจกแล้วนะทุกคน เมื่อกี้เท่าไหร่บวกเจ็ด บวกเก้าสิบบาทนะครับ นี่บอกว่าไอยูแจกยับเลยวันนี้ ดีจ้ะ ดีจ้ะ ใช้สูตรอะไรอะ ต้องใช้สูตรปะ ไม่จำกัดปะเออผมเล่นมาผมไม่รู้เลย จริงไม่ใช่คือผมไม่รู้ผมเล่นหลายเซิร์ฟมันลืมหมดเลยเว้ยว่ากระสุนใช้กระสุนอะไรใช่ปะ อย่าไปอย่าไปลองทั้งหมดดีกว่ากระสุนอะไรนะครับ แต่เมื่อกี้มันไม่ไม่มีให้ถอดกระสุนแสดงว่ามันไม่จำกัดปะถ้าอย่างเงี้ย ฮึบ ฮึบ ตึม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  สามแปดวิเชตเต้ ไม่มีถอดจริงว่ะ มาทุกคน ปิดท้ายมาทุกคน ปั๊บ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 ว่าคลิปนี้ที่บอกว่าเรามา tie-in กิจกรรมอีกรอบหนึ่งนะเผื่อคนที่ไม่รู้แล้วก็อาจจะท้อว่าโหผมเพิ่งมารู้จะทันไหมห้าวันมันทันอย่างที่บอกอย่าไปคิดมากคนถ้าคนอื่นไม่ว่างเราก็ไม่ว่างแต่ถ้ามึงเจอพวกไอ้พวกว่างๆทำงานไม่ทำงานทำการหรือลูกคนหนูอ่ะมึงก็ปล่อยมันชนะไปเถอะแล้วก็ที่ top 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 สองสามสี่ห้าถึงสิบพอ ครับ บอกไปลุ้นเอาของทีนึง ถ้ามันเงียบมาไม่ไม่ bug เหรอ มันบวกสี่แบบมันไม่สมจริงเล่นเล่นอันนี้แม่งมันใช้หมดตรงนี้ไม่ได้เออ ให้มันบวกสี่ สมจริงสมจริงกิจกรรมดีไหม คิดทูดีวะ ตอนนี้มันไม่รู้ผมว่าผมอยู่เซิร์ฟนะแต่ผมไอ้ไม่รู้ผมผมคลิปแต่ไม่รู้ผมอยู่เซิร์ฟ มา ไม่เซอร์บักว่าไม่เซอร์บักแล้วเนี่ย บวกเจ็ดยั่วๆค่ะ ไม่มั่งบัก เออไม่ไม่ไม่ดับจริงด้วย ไม่เสียงไมค์ใครคนเลยตอนนี้ บวกห้านี้ หาตัวไม่เจอบวกห้าเหี้ย ไม่ใช่บวกห้าบวกหกดีกว่า บวกห้าถูกแล้วปะหกอ่ะ แตก สามเหี้ย มีแตก มันก็แตกกูก็แตกไอ้เหี้ยโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปแต่เพียงนี้นะหูเมื่อกี้เอาสุดไปหน่อยเมื่อกี้วิ่งตามข้างหลังมาผมนึกว่าเพื่อนผมนะหรือเพื่อนผมไม่ได้ขึ้นตามมาเมื่อกี้ข้างหลังคือตัวที่มันยิงผมตายนะไม่ใช่เพื่อนผมแต่เมื่อกี้มันแตกก่อนละถือว่าโอเคมันก็แตกไปว่าแต่เพื่อนมาได้ทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะผมขอจากวันนี้ทุกคนก็วันนี้ก็เบ็ดเสร็จรวมบวกหกแตกไปสองบวกเจ็ดแตกไปหนึ่งนะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าขำๆนะครับทุกคนสนุกดีวันนี้ก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ ไอคนฟาร์มคนเดียวอะไม่รู้ว่าใครถ้าเป็นคนดูผมก็เออยินดีด้วยแต่ถ้าไม่ใช่คนดูก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตั้งใจมาแจกอยู่แล้วนะครับให้คนที่ขยันฟาร์มจริงๆนะครับทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ